สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านที่สนใจการเมืองนะ นี่เป็นการเมืองระดับชาติ ก็คือการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือว่าชื่อย่อคือสวนะครับ ในปี 2567 เขามีการสมัครแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมา ผมก็จับตาดูว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่จะมีสรุป จำนวนการสมัครที่แยกเป็นอาชีพนะครับ วันนี้กกต.ก็ออกมาประกาศ เป็นรายชื่อนะครับ แล้วก็จำนวนผู้สมัคร แยกตามกลุ่มอาชีพ ดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ มีจำนวนของกลุ่มอาชีพที่เป็นผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ ในทำนองเดียวกันเนี่ยเยอะที่สุดนะ 5,000 กว่าคนนะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะว่า มีแต่ละกลุ่มเนี่ยมีจำนวนผู้สมัครกี่คนนะครับ ท่านดูนะ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดวันสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 และผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอ ได้ดำเนินการรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วนั้น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงขอประชาสัมพันธ์สรุปจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำแนกเป็นรายกลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือ กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง ได้แก่ผู้ที่เคยเป็นข้าราชการเจ้าที่ของรัฐหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ ท่านดูนะผู้สมัครทั้งสิ้น 2,478 คนนะครับนี่คือยอดรวมของทั้งประเทศนะครับ กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้แก่ผู้ที่เคยเป็น หรือเคยเป็นนะครับผู้พิพากษาตุลาการอัยการตำรวจผู้ประกอบอาชีพด้านกฎหมายหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ก็มียอดผู้สมัคร 1,869 คน ถัดมาเป็นกลุ่มที่ 3 นะครับก็คือกลุ่มการศึกษาได้แก่ผู้ที่เป็น หรือเคยเป็นครูอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับก็คือมีผู้สมัครทั้งสิ้น 4,477 คน กลุ่มที่ 4 เป็นกลุ่มการสาธารณสุขอันได้แก่ผู้ที่เคยเป็นแพทย์ทุกประเภทนะ เป็นหรือเคยเป็นแพทย์ทุกประเภท เทคนิคการแพทย์ก็ได้สาธารณสุขพยาบาลเภสัชกรหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับก็สมัครทั้งสิ้น 1,628 คน กลุ่มที่ 5 เป็นกลุ่มอาชีพทำนานะครับเห็นไหมครับชาวนาก็สมัครสวได้นะ ปลูกพืชล้มลุกหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน ยอดผู้สมัครทั้งสิ้น 3,422 คน กลุ่มที่ 6 เป็นกลุ่มอาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 3,628 คนครับและกลุ่มที่ 7 เป็นกลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐผู้ใช้แรงงานนะ สมัครได้ด้วยนะครับหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันก็มีผู้สมัครทั้งสิ้น 2,440 คนนะครับ ให้ดูถัดไปนะ กลุ่มถัดไปเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ 8 ครับ เป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์ และสาธารณูปโภค ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัคร 1,180 คนนะ กลุ่มที่ 9 เป็นกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันก็คือ SME นั่นเองนะครับ 1,844 คน กลุ่มที่ 10 คือกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากกิจการตามข้อ 9 นะครับ 1,200 คน กลุ่มที่ 11 เป็นกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจ หรืออาชีพด้านการท่องเที่ยวนะครับ อันได้แก่ผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการหรือพนักงานโรงแรมหรืออื่นในทำนองเดียวกันนะ 1,177 คนนะครับ กลุ่มที่ 12 เป็นกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สมัคร 609 คน กลุ่มที่ 13 เป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสาร การพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ 1,039 คน กลุ่มที่ 14 นะกลุ่มสตรีนะครับนะเป็นโอกาสของผู้หญิงยุคปัจจุบันนะที่ได้เป็นสวนะครับ 4,589 คน และกลุ่มที่ 15 นะครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆนะครับในทำนองเดียวกันที่ผมเกริ่นเบื้องต้นว่ากลุ่มนี้สมัครเยอะสุดนะ 5,211 คนนะครับ ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ให้ความสนใจมากนะ กลุ่มที่ 16 นะครับกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรี การแสดงการบันเทิงนักกีฬาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ 1,819 คน กลุ่มที่ 17 เป็นกลุ่มประชาสังคม กลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์ หรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ 2,168 คน กลุ่มที่ 18 เป็นกลุ่มสื่อสารมวลชนนะ ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 867 คน และกลุ่มที่ 19 นะครับ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพ ผู้ประกอบอาชีพอิสระหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 3,816 คน และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 20 คือกลุ่มอื่นๆนะครับ 2,656 คน ท่านดูยอดรวมนะผู้สมัครสวนะครับ ยอดรวมทั้งสิ้นทั้งประเทศไทย 48,117 คน ซึ่งอันที่จริงน้อยกว่าคาดการณ์ของกกต.นะ ที่แรกบอกจะทะลุแสนคนนะครับ ไม่ถึงนะ 48,117 คนนะครับ ซึ่งทั้ง 20 กลุ่มเนี่ยเขาจะเลือกกันเองนะครับ แล้วก็มีการเลือกไขว้กลุ่มด้วย สุดท้ายเนี่ย 20 กลุ่มจะเหลือได้เป็นสวจริงๆ กลุ่มละ 10 คน รวมจะมีสว 200 คนนะครับ ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้นะ นี่คือหน้าตาของสวในอนาคต ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะที่เปิดโอกาสให้แต่ละกลุ่มมาสมัคร แต่ว่าประชาชนไม่ได้เลือกนะครับ เขาเลือกกันเอง และจะได้เป็นสว หรือว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสภาสูงของประเทศไทยนะครับ ข่าวสารนี้ก็เป็นการอัปเดตนะ ใครที่สนใจการเมืองการปกครองระดับชาติก็จะได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มมีผู้สมัครสวกี่คนนะครับ ขอบคุณนะที่ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ